มองคล้ายๆเป็นตัวเลขครับด้านนี้ 38 ครับ คล้ายๆ 38 นะครับตัวนี้ เลขกล้วยครับ 38 ดูแรกนะครับ เลข 8 สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลแม่เนี่ยนะครับ ผมมาขอโชคครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 งวดที่แล้วครับ วันที่ 30 ธันวาคม 2563 แม่นี่ให้โชคครับ ได้ 28 เลขขึ้นชัด บนศาลแม่นี่ครับ 28 เดี๋ยวงวดนี้ครับ มาตามลุ้นเลขเด็ดจากแม่นี่งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 แม่นี้อาจจะให้โชคครับงวดนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆหมานๆครับกับวันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ
ก็เป็นวันใหญ่
ไอตัวนี้เขามาแก้บนมันบ่ครับ
เออเพิ่นว่องหันล่ะเพิ่นเห็นว่องหัน มาแก้บนเพิ่นบนเพิ่นเป็นครูเพิ่นก็มาเป่าแคน
อ๋อ
หมอแคนเพิ่นหมอแคนล่ะเพิ่นว่าขอว่าให้เพิ่นได้เป็นครู เพิ่นบรรจุได้เพิ่นเป็นครูเพิ่นก็มาฟ้อนมาเป่าแคนว่องหันมาบักหลายคนเต็มรถตู้รถนักเรียนมา
อ๋อที่ว่ารถตู้เมื่อกี้เห็นบ่
กันทะล่ม เออที่ฟ้อนแซวๆนั่นน่ะ
อ๋อ มาบ่ทัน
เออ
คนที่เพิ่นมาบนนี่คือปั๊บเพิ่นบนแล้วเพิ่นเห็นเลขตัวนี้เห็นบ่ครับ
จ้าลาเพิ่น น้องกัน
930
จ้า
28
แต่เป็นมื้อเช้านี่มื้อเช้าย้ายผู้นี้เพิ่นเอามาถวายสุด
59
คุณ
อ๋ออันนี้เขาก็ถือเลขคือกันบ่ครับ
จ้า
พี่นอนดูกลางคืนพี่ก็บอกว่าเออ
นี่ล่ะเนาะ
คนเรา น้องหนึ่งมาเอาผ้าในเคสก็ได้มาแล้ว
ยายนี่คือกระปูกระจานตรงนี้ นี่หนึ่งนี่ มีแต่ขี้ตมตรงนี้นี่
อืมสวยมากเลย แสงมันเข้ามาข้างใน
น้องหนึ่ง เรื่องตรงนั้น
งวดที่แล้วครับ เลข เข้าครับ บนศาลแม่นี่28เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปครับว่างวดนี้ แม่อาจจะให้โชค
ที่ว่าน้ำนะเขาส่ง ต้องส่งคืนตอนนั้นเข้าใจไหม ใช่ใช่คนที่มาแต่ได้20ก็จะไปขอเบอร์กับเขาอยู่ ได้ได้ที่ส่งอยู่ตรงนั้นน่ะโอเค จ้ะ
เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปนะครับจากศาลแม่นี่ งวดวันที่ 17 มกราคม 2564 แม่อาจจะให้โชคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ งวดที่แล้วนะครับ เลขเข้า 28 ครับ ที่ว่า คนเขามารำแก้บนครับ ที่ว่าเขาสอบ ติดข้าราชการครูครับ เขาบอกว่าเขาซื้อ 930 แล้วก็ 28
ไม่คนอื่นเอาให้เลย
09 แล้วก็ 59 นี่เขาถูกตัวนี้ครับ 28 ศาลแม่นี้ครับ
นะ น้าหนูไปอยู่คอนโดแก
กล้วยครับ กล้วยที่นำถวายแม่ฮันนี่ครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่ กล้วยเป็นลูกแฝดครับ 1 คู่ เผื่อจะได้โชคครับ มองหาตัวเลข ดูที่กล้วยแฝดนะครับ รู้สึกว่าจะมองเห็นเป็นคล้ายๆเลขนะครับ มองคล้ายๆเหมือนกับ16ครับตัวนี้ อยู่หรือว่ากล้วยแฝดจะให้โชคครับ มองคล้ายๆเป็น16ครับตัวนี้ รู้สึกว่าตัวนี้จะคล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับ คล้ายๆเป็นตัวเลขครับลองดูนะครับลองตีดูครับตัวนี้คล้ายๆเป็นตัวเลข จะมองเป็น78มองคล้ายๆเป็นตัวเลขครับตอนนี้38ครับ คล้ายๆ38นะครับตัวนี้ เลขกล้วยครับ38
แดงน้ำเปล่าคนใจไว้แน่นะคะ
เดี๋ยวจะขอจับ3ลูกนะครับลูกแรก ลูกแรกนะครับเลข8ลูกที่2ครับ เลข3ครับ ลูกที่3ครับ เลข8ครับ838ลองเสี่ยงลูกบอลกับแม่นี่นะครับ838เผื่อแม่ให้โชค ครับ เลขธูปศาลแม่นี่นะครับงวดนี้ รู้สึกว่า จะมองไม่เห็นตัวเลขนะครับงวดนี้ เหมือนว่าแม่นี่จะไม่ให้เลขธูปนะครับ วันนี้วันพระนะครับ วันที่ 6 มกราคม 2564 วันนี้วันพระครับ เลขธูป ไม่เห็นตัวเลขครับแต่ว่า เสี่ยงจับเลขบอลได้838การทูบครับเป็นเลข6แล้วก็ถวายกล้วย เห็นเลขบนกล้วยเป็น16นะครับ เลขธูปมองไม่เห็นเป็นตัวเลขครับแต่รู้สึกว่าเลขธูปแตกครับ แตก ด้านกลางกึ่งกลางครับเหมือนเลข1 1 6 งวดที่แล้วมาแล้วครับ19หรือว่างวดนี้จะได้16เลขธูปศาลแม่นะครับ ตัวเลขไม่ขึ้นนะครับงวดนี้
คือว่าเราสิให้มากล้วยแท้ พ่อปู่พ่อเอากล้วยเฝดถวายเลย
ศาลแม่นี่นะครับเลขธูปไม่ได้นะครับแต่จับเลขเสียงบอล ได้838ถวายกล้วยครับมีกล้วย คู่หนึ่งครับเป็นลูกแฝด เห็นเลขบนกล้วยคือ16
ยายหาพวกมา
วันที่17มกราคม2564แม่อาจจะให้โชคครับ
เอาน้ำมาไว้ใส่บัว
เลขกล้วย16และก็เลขเสียงบอล838ที่ศาลแม่นี่ครับงวดนี้
เอาทางที่ไปกรอกที่บ้านหมดแล้วนะ
อย่าลืมนะครับ
จ้าเนี่ย
ศาลแม่ฮันนี่งวดที่แล้วได้28ครับ
ตัวเล็กนี่มาจากนู่นเลยเหรอ มาจากนู่นครับ
28ครับ เหลือ930 09แล้วก็59ครับอันนี้59อันนี้09อันนี้28ออกไปแล้วนะครับ ลุ้นเลข กับศาลแม่นี่นะครับงวดนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆมั่นๆครับงวดวันที่17มกราคม2564อย่าลืมนะครับงวดนี้เลขกล้วยครับ16เลขเสียงบอลครับ838ขอให้ทุกคนเฮงๆมั่นๆครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องKOB_na Official ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกไม่เห็นเลขธูปครับ เลขธูปแตกแต่พอเลขธูปใกล้จะหมดครับเห็นข้างล่างเป็นเลข6ตัวเดียวเลยครับ ด้านบนแตกคล้ายๆเป็นเลข1หักแล้วครับ หรือแม่จะให้16ครับ16จริงๆบ่ ด้านบนเลข1ล้าวด้านล่างเป็นเลข6ถ้าให้ผมตีผมก็ตีเป็น16นะครับ งวดนี้ วันพระ วันที่6มกราคม2564เลขธูปครับได้16เลขกล้วยได้16เลขเสื่อมคีบอลครับได้838อย่าลืมนะครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่ครับวันนี้วันพระ งวดที่แล้วครับเข้า28งวดนี้ได้แค่2ตัวเลขคือ16และก็838ขอให้ทุกคนเฮงๆมั่นๆครับกับงวดนี้ สาธุสาธุสาธุให้โชคเด้อแม่เด้อตรงๆเลขธูปแตกครับเหลือเลข6 16นะครับ
ความคิดของพี่นะ
ถวายกล้วย ให้กับแม่ฮันนี่นะครับ เลขขึ้นที่กล้วยเเฝดครับ เห็นเลขชัดๆเป็น 16 เลขธูปก็ 16 เลขเสียงบอลครับ 838
ภาวนานะคะ